เอาเรื่องราออกวันนี้ก่อนละกันเราได้ถามคําถามนางงามทุกคนในวันซ้อมวันสุดท้ายก่อนวันตัดสินหนึ่งวันโดยถามขณะที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดบนเวทีซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วก็นั่งลงถามว่าถ้าใครได้10บคนต้องเซ็นสัญญาหนึ่งปีเพื่อเราจะโรดโชว์เรามีรางวัลให้เรามีมงกุฎให้แล้วพร้อมที่จะให้เรารับงานอะไรใดๆทุกคน โอเคถามแล้วถ้าเกิดใครไม่ใครมีปัญหาให้แจ้งก็ไม่มีนะฮะไม่มีใครยกมือใครมีสัญญาซ้ำซ้อนก็ไม่มีไม่มีใครยกมือเรญญาก็เราก็ก็โอเค okay, ครับเราก็ตัดสินได้ความสบายส่วนมาเรเชียสหลังจากตัดสินไปแล้วเนี่ยน้องเข้ารอบมาเนื่องจากว่ามีใช้คะแนนโบด ใช้กันบดในการเข้ารอบนะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในกติกาอยู่แล้วเราก็ต้องพูดตรงๆนะมันเป็นกติกาเราก็ต้องให้ใครได้มากสุดก็ตามนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นใครเรามีกติกาเอาไว้แล้วเราก็ต้องให้เขาก็จบที่มาริเชียมาริเชียได้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆเรามีหลักฐานบริษัทเรา ใช้หลักฐานเป็นหลักนะฮะไม่ได้ใช้สิ่งอื่นใดๆเราเกล่าวอ้างเองไม่ได้เพราะบริษัทเราอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท FA บริษัทนู่นนี่นั่นเป็นบริษัทใหญ่หมดเราไม่เราไม่สา,ามารถจะทำอะไรผิดปกติได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราชัดเจนว่าที่หนึ่งกับที่สองห่างกันพอสมควร แต่เมื่อชนะไปแล้วเนี่ยน้องก็ดีใจบอกเลยว่าอย่าไปตำหนิน้องเลยครับผมเองผมก็เอ็นดูน้องยังคุยกับน้องเออเดี๋ยวจะพาไปพัฒนานู่นนี่นั่น <c oughs> อะไรต้องทำบ้างกลับไปเมืองไทยนะฮะแต่ปรากฏคนที่เป็นปัญหาคือผู้ชายที่มาด้วย ตอนแรกเราก็ไม่ได้โฟกัสผู้ชายคนนี้เท่าไหร่แต่ก็สงสัยว่าเออทำไมาย้ายมาอยู่เมืองไทยกันนานแล้วก็มาบาหลีกันก่อนประกวดก็ไม่เป็นไรมองโลกในแง่ดีแล้วก็จะอยู่ในอยู่อยู่เราพักโรงแรมไหนเขาก็จะพักโรงแรมนั้นเขาไม่ได้รบกวนเรานะครับเขาจองเองอะไรเองอะไรอ,อย่างเงี้ยอยู่ที่นี่ก็อยู่สรุปแล้วเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันทั้งอีเวนท์เหมือนเป็นแฟนคลับเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นเม็กซิโกอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคนก็เลยเป็นอย่างเงี้ยทีนี้พรุ่งนี้ต้องทำงานพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต้องนั่งเครื่องบินสามชั่วโมงเขาก็จะมาถามเราตลอดว่าจะไปไหนอะไรยังไงคือเขาบอกว่าเขามีฐานะเขาสามารถทำอะไร ใช้ใจ่าเองได้แต่เขาอยากให้เขาอยากอยู่ใกล้นางงามตลอดเวลาเราก็เริ่มสงสัยมันคืออะไร <c oughs> แต่เราก็บอกไปว่ามันมันไม่ได้เพราะเนื่องจากเราต้องทํางาน่อจากนี้เป็นหน้าที่เราอะไรอย่างเงี้ยผมว่านี่จรนี่นี่คือเหตุผลหลักนะฮะแล้วก็เพิ่งทราบจากหลังจากชนะแล้วน้องพักกัดเช็คเพิ่งทราบจากเช็คมีการเช็คว่าน้องไม่ได้อยู่ในห้อง ะะก็คงก็คงไปไหนผมก็ขี้เกียจพูดนะฮะก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรายากละและ้วก็เขาเองเขาก็มาวอยๆในบางเรื่องวันนี้ซึ่งมันเป็นการวอยๆที่ไม่มีเหตุผลพูดง่ายว่าคอมเพลนคอมเพลนบราซิลบางเรื่องซึ่งมันผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะฮะ เขาก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ผู้ชายเขาก็เขาก็พูดว่าเขาจะไม่ไม่ไปต่อก็คือจะพูเอาอะไรเงี้ยก็ผมก็อยู่คุณเทเรซ่าก็อยู่ผู้ช่วยก็อยู่แชมป์ก็อยู่ก็นั่งประชุมกันเราก็ต้องตามใจเขาเอาจริงๆแล้วเขาม่เขาไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเพราะเรากับเขามันเขาไม่ใช่เป็นผู้เข้าประกวดจะทำยังไงได้ อง,องค์กรเราเป็นองค์กรที่ชัดเจนแล้วก็ใครท้าทายยากมากนะถ้าจะพลูอาก็โอเคครับเราก็ r ล s p e c สแค่นั้นเองครับโอเคจะถอนตัวได้เลยเ,ลยเราก็ให้ผู้ช่วยเราอีกคนหนึ่งขึ้นไปเก็บขึ้นไปขอมงกุฎคืนอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ก็ก็ยังไม่ได้ก็โอเคนุ่นนี่นั่นช่างมัเนเถอะสุดท้ายก็ก็คืนแล้วก็ ทำหนังสือให้เซ็นผมก็มีธุระอย่างอื่นต่อปวดหัวไม่รู้เซ็นหรือ,อยังแต่ผมก็รู้แล้วละ่ะเดี๋ยวมันก็จะมาแปลกๆแต่ให้ทุกคนสบายๆนะครับมันไม่มีอะไรหรอกครับสาหรับเคสนี้ไม่มีอะไรผมก็ไม่เข้าใจตรกกะของคนโบวตแบบเอาเป็นเอาตายโบวตเยอะมากโบวตชนะห่างไกลมากแต่ไปปล่อยข่าวว่ารัสเซียชนะทั้งที่ตัวเองชนะแปลกไหมฮรผมไม่รู้เข้าใจตรกกะ แล้วก็พอผมพูดว่าน้องต้องทํางานกับเราเพราะมีคอนแท็กเขาก็จะโกรธเขากลัวว่าน้องต้องไปกับเราเขาจะเอาน้องไปทุกที่กับเขาเออผมก็ไม่รู้จะทำํำยังไงผมก็เลยตอบไปว่าถ้าถ้า,ถ,าถ้าอยากยุติก็มไม่เป็นไรเราก็เคารพในสิ่งที่คุณตัดสินก็จบเรื่องมีแค่นี้นครับเขาก็เอามองกุฎมาเหวี่ยงให้ตอนตอนโยนให้ตอนวางให้ กึ่งวางกึ่งเวียงพวกเราก็ตกกระจายที่เสียงเขาดังแล้วก็กลัวว่าเขาจะเวียงแบบพังอะไรเงี้ยนิดนึง <c oughs> แต่ทุกอย่างก็ค่อยๆคลีคค่คลายลงนะฮะก็ตอนนี้เขาจะไปโพสอะไรก็เรื่องของเขาแต่ของเราชัดเจนนะครับเขาจะเซ็นไม่เซ็นก็เรื่องของเขาเราประกาศแล้วว่าเราถอนเพราะว่า n o t ready to w o r k ก็จบครับมันเป็นเงื่อนไขถ้าไม่ ถ้าไม่ถ้าไม่พร้อมในการทำงานก็จบแค่นั้นเองครับอันนี้น่าอันน่าจะเป็นเหตุผลส่วนตัวระหว่างสองคนนี้เึื่งผู้หญิงไม่อยากคืนมงกุฎยังอยากจะทำงานแต่ผู้ชายเป็นเจ้าชีวิตที่บงการทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนบังคับทุกอย่างซึ่งเราก็คิดว่าเราก็ได้แค่สงสารแต่เราเข้าไปช่วยมากกว่านี้ไม่ได้เพราะแค่นั่งเฉยๆนั่งฟังเขายังอารมณ์ขึ้นเนี่ยแบบนี้ถ้าเกิดเข้าไปช่วยบอกเหมือนเราอยากจะช่วยผู้หญิงอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปช่วยมากกว่านี้หรือไปดึงไว้มากกว่านี้เราจะกลายเป็นอาจจะถูกทุบได้เพราะเรารู้ว่าอารมณ์แปรปรวนจัดมาก เขาจะไม่เห็นดีเห็นงามกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยแม้กระทั่งผู้ชายที่มาค่ะเดินเข้ามาจะมาทุละมาใกล้มาหยิบข้าวหยิบของส่งอะไรเนี้ยก็ไม่มันลําบากมันลําบากเขาไม่อกรีใดๆทั้งสิ้นนะฮะเขาไม่อกรีเขาไม่เขาฝันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาจะคิดไปเรื่อยๆเขาจะบอกเพียงแค่เขารวยมากเขารวยมาก เขาจะบอกว่าเขาไม่จนเออเขาจะพูดอย่างนี้ครับอ่ะจบเรื่องนี้นางก็ไปตามทางของนางเขาอยากกลับกรุงเทพหรือมาเลเซียสได้กันนะฮะเท่าที่ทราบสรุปเขานึกว่าประกวดเสร็จได้มงเสร็จได้เครดิตแล้วจะสามารถหลัดล้าไปไหนก็ได้เขาคิดเองเขาคิดเองนะแต่ตัวนางงามมารู้ คิดว่าตัวนางงามก็ใช้เขาเป็นสะพานเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีมีตำแหน่งตำแหน่งอะไรเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะต้านทานอิทธิพลของคนได้ก็นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ มีหลักฐานอะไรเงี้ยก็จบไปแล้วกันช่วงวัยวแยเราก็มีการบันทึกแถบเสียงไว้บ้างแต่เราคงไม่ใช้แชมป์เป็นคนบันทึกเพื่อกรณีผิดพลาดมีอะไรมากมายจะได้บบเอาเก็กบไว้ป้องกันตัวนะเขามาแช่งความจำนงในการจากไปเองผมว่ามันมันเป็นเรื่องครอบครัวหรือเป็นเรื่องอะไรสักอย่างนะไม่อยากจะไปพูดต่อนะฮะ อจบจบน้อเรื่องนี้นะอย่าไปซีเรียสมากเป็นเรื่องเป็นเรื่องเพอร์ซันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีอะไรเป็นเรื่องภาวะอารมณ์ส่วนตัวของผู้ชายของผู้ชายล้วนๆที่บงการและเป็นเจ้าชีวิตเดี๋ยวดีเดี๋ยวลายงงไปหมด อันนี้เรื่องจริงจบเรื่องนี้ผ่านไปท,ทําหนังสือประกาศไปแล้วก็จบส่วนจะแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นท็อปฟคนใหม่จริงๆแล้วก็มีช้อยในดวงในในความคิดแล้วละ่ะแต่ขอปรึกษาฝ่ายกฎหมายขอปรึกษาผู้ช่วยเพราะตอนนี้ไม่กล้าทําอะไรที่แบบอยู่ๆก็ทําเองอะ อันนี้พูดจริงๆไม่กล้าทำอะไรที่อยู่ๆก็ทำเองเพราะว่าไม่รู้ว่าไม่ไม่กล้าตัดสินใจจริงๆเราก็ตัดสินใจได้แหละแต่ว่าต้องการเวลานะฮะต้องการเวลาสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราขอบคุณค่ะ